พรุ่งนี้วันรับปริญญาแล้ว จะได้ของขวัญอะไรนะ จะได้อะไรนะ ได้ได้
มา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 แป๊บนึงนะ ของเต็มเลย ไป หนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสอง สอง หนึ่งสอง แหม รอใครอยู่ล่ะครับ
รอแฟนนะดิไม่รู้จะเอาอะไรมาเซอร์ไพรส์
อ๋ออ๋อเฮ้
เฮ้ยที่ทิ้งขยะลงถูกที่มันยากมากหรอ เธอ congrats นะ
แหมหวานเชียวนะครับ
เธอวันรับปริญญาเขาทั้งทีอ่ะทำไมเขาถึงได้แค่นี้อ่ะ
ฮะ
อยากได้เหมือนของเพื่อนๆบ้างอ่ะตาดอกไม้ลูกโป่งอ่ะ ทะเบียนรถอย่างเงี้ยทำไมเขาถึงได้แค่นี้อ่ะ
เฮียว่าไม่หวานแล้วว่ะ
เดี๋ยวพักก่อนเหนื่อยอ่ะ
เธอ อ่ะ น้ำมาละ เป็นไงบ้าง ดีขึ้นไหม งั้นเราไปถ่ายรูปต่อ
ไม่เอาแล้ว
เอ้า ทำไมอ่ะ
เนี่ยครอปแค่นี้ถ่ายให้ตายก็ไม่สวยหรอก
ไม่นะ ไหนเธอลองดูชิ สวยจะตาย เนี่ยรูปนี้ ไม่ต้องแต่งเลยนะ พร้อมโพสต์เลย
อืมก็งั้นๆแหละ ที่รูปสวยเพราะว่านางแบบสวยไง
อืม ก็จริง
อืมจริงๆเขาก็ไม่ได้อะไรนะแต่วันนี้เป็นวันสำคัญของเขาไงเขาก็เลยอยากมีเธออยู่ด้วยจะได้มีรูปสวยๆเก็บไว้
อืมเขารู้
อืมแล้วเนี่ยของที่เธอให้มาเขากลัวว่าจะถ่ายไม่สวยเท่าเพื่อนอ่ะ
อืมเขาก็รู้
เธอจะพูดแค่นี้เหรอ
เอาเราก็ฟังอยู่นะไง โอ้นะ ของพวกนั้นอะเวลาถ่ายรูปอะออกมาสวยก็จริงแต่รูปของเราอะยังไม่สวยเลยนะไหนอะสุดท้ายมันก็จะเป็นขยะแล้วขยะมันจะเวลาเยอะอะทำลายชั้นโอโซนของเราโลกของเราอะจะแย่ลงเลยนะแล้วสุดท้ายอะ คุณป้าแม่บ้านต้องมาเก็บทีหลังอีกแล้วก็เต่าทะเลอะ
เขารู้ ขอยืมจักรยานหน่อยค่ะ
ขอยืมจักรยานหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ถ้าเธอจะ Green Heart ขนาดเนี้ย งานแต่งเราอะเปลี่ยนเป็นช่วยกันตัดเค้กเป็นช่วยกันปลูกต้นไม้เลยดีไหม
เฮ้ยเธอพูดอะไรเนี่ย
โอ้ยอยากมีบ้างจังเลย